เนื้อแบบหนึบๆเด้งๆนะ ไม่เหมือนกับกินไข่ชะอมทั่วไปนะคะ แต่พอลองกินอันนี้แปลกดีนะ มันอร่อยดีนะคะ มันหนึบๆอ่ะเพื่อนๆ อร่อยดีอ่ะ เนื้อแน่นมาก นุ่มมาก เหมือนกินเค้กรสชะอมอ่ะ แปลกดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูชะอมไข่ครกหน้าปลาทูค่ะ คือเมนูนี้นะคะ เราได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เราไปดูทีวีช่องหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาไปทำข่าวร้านร้านหนึ่งที่ทำเป็นชะอมไข่ทาโกยากินะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าบางคนที่ไม่มีถาดทาโกยากิล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาทำใส่กับถาดขนมครกจะเป็นยังไงนะคะ เราเอามาลองดูแล้วบอกเลยว่าอร่อยดีมากๆเลยค่ะ แล้วรับประกันได้เลยนะ ว่ายังไม่มีใครทำขายอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบ้านใครมีถาดขนมครกอยู่ เอาไอเดียนี้ไปทำได้เลยค่ะ สูตรนี้เราทดลองมาแล้วตั้งหลายครั้งนะคะ หมดชะอมหมดไข่ไปเยอะมากๆนะ กว่าจะได้สูตรมาฝากเพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นช่วยกันกดติดตามพวกเราด้วยนะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ
ครับผมวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะครับไข่ไก่เบอร์4 5 ฟองนะครับชะอมประมาณ2แพนะครับ แป้งสาลีครึ่งช้อนโต๊ะครับ แป้งข้าวเจ้า1ช้อนชาครับ ผงฟูครึ่งช้อนชาครับ ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะครึ่งครับ แล้วก็ปลาทูที่เราแกะกับเลาะก้างออกแล้ว1ตัวครับ น้ำมันพืชครับ
เป็นน้ำมันถั่วเหลืองเท่านั้นนะ ถ้าเป็นน้ำมันอื่นกลิ่นมันจะแรงเกินไปนะคะ สำหรับชะอมนะคะ ให้เพื่อนๆเด็ดเอาก้านออกไปให้หมดเลยไม่ต้องเสียดายนะ เราไม่ได้สับเอาก้านลงมาด้วยนะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ เด็ดเอาเฉพาะใบนะคะ
เน้นแต่ใบนะ
แล้วก็ปลาทูถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะใส่เยอะกว่านี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มต้นทำกันเลย
อันดับแรกครับตอกไข่ใส่ไปเลยครับ เสร็จแล้วก็มาตีไข่ก่อนครับให้มันเข้ากันก่อนนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ
อันนี้ใช้เป็นรสหมูหรือรสไก่ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ
เสร็จแล้วใส่ผงฟูครับ ค่อยๆตะล่อมก่อนนะครับ แป้งข้าวเจ้าครับ
อันนี้ใส่เพื่อให้ตรงด้านล่างมันกรอบๆนะคะ
แป้งสาลีครับ เสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากันได้เลยครับ
ถ้าเกิดใครมีเครื่องปั่นแบบตีมือก็ใช้เป็นตัวนั้นก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องปั่นตะกร้อมือนะเดี๋ยวเราปั่นให้ดูครับ ตีให้มันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเอาชะอมที่เราเตรียมไว้ครับลงไปคลุกได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ ครับขั้นตอนแรกเอากระทะตั้งไฟนะครับวันนี้เราใช้เป็นเตาแก๊สนะ แล้วก็ทำความสะอาดเตาครับ นี่คือผ้าขาวบางธรรมดาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะ จุ่มน้ำมันแล้วก็มาเช็ดเตาครับเช็ดตามร่องเลยครับ
นี่ทำแบบโบราณเลยนะเนี่ย มันดีใส่ตากล้องฮะ
ครับผมเสร็จแล้วคราวนี้เราใส่น้ำมันลงไปเลยครับ เนื่องจากแก๊สบ้านเราจะเป็นแบบหัวเล็กนะมันก็เลยจะร้อนแค่ช่วงกลางๆนะครับรอบๆนอกเนี้ยมันจะยังไม่ค่อยร้อนเราจะทำรอบในก่อนแล้วรอบนอกเราก็ใส่ไปด้วยแล้วค่อยย้ายหลุมเอา
Okay.
ใช้ไฟกลางนะครับคราวนี้เราก็มาหยอดชะอมไข่ได้เลยครับ
ตากล้องช่วย เราจะเอาตัวชะอมมาใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตักไข่มาโบ๊ะเพิ่มเอานะคะ ถ้าบ้านเพื่อนๆใช้เตาแก๊สเหมือนเรา คือมันจะร้อนแค่ตรงกลาง ก็ให้ใช้วิธีทำเหมือนเรานี่แหละนะคะ ก็คือพอหยอดตรงกลางเสร็จปุ๊บ ตรงกลางมันเริ่มสุกประมาณสัก 30-40% ก็ให้ตักออกมาแล้วย้ายไปอยู่วงนอกนะคะ
แต่เพื่อนๆไม่ต้องใช้ชะอมเยอะแบบเรานะ
อันนี้เราทำกินเองนะ เราชอบกินเราก็เลยใส่เยอะนะคะ ถ้าบ้านใครมีเตาทาโกยากินะคะ ก็ให้ใช้เตาทาโกยากิทำได้เลยนะ เราก็กลิ้งให้เป็นลูกกลมๆเลยก็ได้นะคะ ถ้าใครนึกไม่ออกว่าเวลาจะใช้เตาทาโกยากิเราต้องทำยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ข้างใต้เยอะๆนะ
เดี๋ยวไปหาซื้อเตาทาโกยากิมาทำให้
เดี๋ยวไปหาซื้อเตาใช่จะยอมลงทุนไปซื้อมาทำให้ดูเลยนะคะ อันนี้คือกว่าจะได้สูตรมาเราก็ทำเสียไปเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนแรกเราลองใส่แค่ไข่เฉยๆ มันไม่ฟูไม่สวยนะคะ เชฟลำเอียงอ่ะ อันแรกๆแบบว่า
ชะอมเพียบ
จะอมอย่างเยอะ
เอาน้ำมันมาหยอดๆตามร่องนะมันจะได้ซึมเข้าไปข้างล่างนะครับ ครับเนื่องจากว่าแก๊สที่บ้านเรามันร้อนเฉพาะตรงกลางนะครับเราเลยจะทำเฉพาะบนนอกก่อนนะครับทีนี้เพื่อนๆก็เอาปลาทูใส่ลงไปได้เลยครับ ครับหลังจากที่เราใส่ปลาทูลงไปแล้วนะครับคราวนี้เราหาฝามาปิดครับอบทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับเพื่อให้ด้านหน้ามันสุกนะครับ พอเราเปิดฝาเสร็จปุ๊บข้างหน้ามันสุกเรียบร้อยแล้วครับก็แคะออกได้เลยนะครับนี่ครับประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็มาวางพักไว้นะครับ
นี่น่ากินมากเลย หอมมากเลย
ชะอมเน้นๆ
นี่ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้ตรงกลางอย่างเดียวมันจะดำแล้วก็เกรียมเกินไปนะ เราก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือพอมันเริ่มสุกสักหน่อยนึงนะ เราก็แคะมันออกมาได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นไข่ครกชะอมนะคะ ที่เรานำมาจัดเป็นเซตให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็น2 option เนาะ option แรกนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอามาใส่ในกล่องแบบนี้นะคะ ได้ประมาณ 5 ชิ้นนะคะ แล้วก็ใส่รวมกับน้ำพริกกะปินะคะ ซึ่งน้ำพริกกะปิเราเคยสอนทำเอาไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปนะคะ หรือไม่ก็จิ้มที่อยู่บนหน้าจอนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะ นี่น่ารับประทานนะ แล้วก็มันดูแบบพอดีคำนะคะ คือเหมาะสำหรับที่จะเอาไว้ขายให้กับคนรุ่นใหม่นะ บางทีเขาแบบอยากกินอะไรที่มันพอดีคำเนาะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ จะวางขายเป็นเซตแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ให้ลูกค้าเลือกเอาเลยนะคะ จะหยิบอะไรนะคะ จะหยิบเป็นแบบปลาทูก็ได้นะ หรือจะหยิบไข่ครกของเราก็ได้นะคะ หยิบผักหยิบอะไรอย่างนี้ได้เลยเนาะ เป็นบุฟเฟ่ต์เราก็มีกล่องให้เขาแล้วแต่ว่าเขาจะเลือกหยิบอะไรนะคะ แค่ใส่ไอเดียเข้าไปก็ทำให้เราสามารถที่จะแตกต่างจากคนอื่น แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้เราขายดีได้มากกว่าคนอื่นด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของต้นทุนกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผมต้นทุนนะครับใช้ไข่อยู่ที่5ฟอง14บาทปลาทู1ตัว6บาท25สตางค์ผงปรุงรสแป้งผงฟูอะไรพวกนี้เราตีไปที่3บาทนะครับแล้วก็ชะอมเราใช้เยอะหน่อยนะ2แพ40บาทครับ
เราทำออกมาได้ทั้งหมด 26 ลูกนะคะ
อ่าฮะ
ก็กล่องหนึ่งสมมุติว่าใส่ 5 ลูกนะคะ
นะ
ก็ตีว่าน่าจะใส่ได้ 5 ชุดเนาะ
5ชุด
แล้วก็เหลือเศษลูกหนึ่งนะคะ
อ่าฮะ
เราจะไม่บอกเพื่อนๆละกันนะว่าเพื่อนๆจะต้องเอาไปขายเท่าไหร่แล้วก็ได้กำไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เราไม่อยากฟิกให้นะ ของแบบนี้บอกตรงมันไม่ได้ขายวัตถุดิบแต่มันขายไอเดียนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปจับราคาขายแพงๆก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขายในตลาดที่แบบคนเดินมีกำลังซื้อนะคะ หรือว่าตลาดที่ดูแบบเก๋ๆนิดนึงนะคะ ขายของที่ใส่ไอเดียมันก็จะขายได้ราคานะ เพื่อนๆอย่าไปคิดว่าแบบเหมือนขายตามตลาดนัดคือแพละ10 บาท 20 บาทอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ อันนี้เราใส่ไอเดียลงไปเราสามารถที่จะขายแบบจับราคาเพิ่มขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะคะ ก็เป็นว่าแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะขายเท่าไหร่ค่ะ และเราก็ยังคงจะมีไอเดียดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆกันในทุกๆวันนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ไว้ที่ Facebook ของเพื่อนๆด้วยนะคะ จะได้ไม่ลืมว่าเรามีไอเดียอะไรมาฝากเพื่อนๆบ้าง อีกอย่างหนึ่งเผื่อว่าใครที่กำลังหาไอเดียจะทำมาหากินนะคะ ได้เห็นไอเดียเหล่านี้เอาไปทำเป็นอาชีพได้เพื่อนๆก็จะได้บุญด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวตากล้องจะขอชิมนิดนึง นี่ โอ้โห น่ากินนะเนี่ย คือดูเหมือนขนมมากกว่า น้ำพริกกะปิใส่นิดนึงนะคะ นี่ดูสิ หน้าหม่ำจังเลยค่ะ หม่ำแล้วนะ อาจจะด้วยความที่เราใส่ผงฟูช่วยไปด้วยนะคะ ทำให้แบบมันฟูๆอ่ะ แล้วมันก็ เนื้อแบบหนึบเด้งๆนะ ไม่เหมือนกับกินไข่ชะอมทั่วไปนะคะ เนื้อมันมีความแน่นความหนึบนะคะ เป็นอะไรที่แบบไม่เคยกินอ่ะ ปกติเป็นคนที่ไม่ชอบกินไข่ชะอมสักเท่าไหร่นะ แต่พอลองกินอันนี้แปลกดีนะ มันอร่อยดีนะคะ มันหนึบๆอ่ะเพื่อนๆ ไปลองทำทานกันดูนะคะ เนื้อแน่นมาก นุ่มมาก เหมือนกินเค้กรสชะอมอ่ะ แปลกดี